สวัสดีค่ะทุกคนสบายดีกันนะคะ ค่ะวันนี้ปุ่นผัดหมูหวานค่ะ ผัดง่ายๆแบบโบราณแท้ๆเลยนะคะ แต่รับรองเลยค่ะว่าจะอร่อยติดใจกันเลยทีเดียว ค่ะไปดูวัตถุดิบแล้วก็ไปผัดหมูหวานกันค่ะ หมูสามชั้นค่ะ เอาหนังออกนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นพอคำค่ะ เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ หัวเทียมสับ หอมแดงสับ แล้วก็หอมแขกค่ะ เอาไว้โรยตอนที่ว่าผัดเสร็จแล้วนะคะ น้ำตาลโตนดค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยค่ะ น้ำมันร้อนแล้วใส่กระเทียมสับกับหอมสับลงไปค่ะ หอมกับกระเทียม หอมดีแล้วก็ใส่หมูลงไปค่ะ ใส่น้ำสะอาดเล็กน้อยนะคะ ผัดไฟอ่อนเรื่อยๆค่ะ ค่ะปรุงรสกันนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ให้หวานๆเค็มๆนะคะ แต่จะนักหวานมากกว่าค่ะ น้ำตาลโตนดค่ะ ค่ะ ปรุงรสได้หวานหวานเค็มๆแล้วนะคะ ปุ่นจะผัดไปเรื่อยๆค่ะ ให้น้ำมันหมูออกมาเล็กน้อยค่ะ ค่ะ ผัดน้ำมันหมูออกมาเล็กน้อยแล้วปุ่นก็จะโรยหอมแขกค่ะ หอมแขกสลัดแล้วก็เป็นอันเสร็จนะคะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ค่ะ กินคู่กับน้ำพริกกะปิ แกงไตปลา แกงส้ม แกงเหลือง อร่อยเข้ากันทุกเมนูเลยค่ะ ค่ะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ปุ่นรับรองเลยค่ะว่าอร่อยไม่ผิดหวังค่ะ ค่ะ วันนี้ปุ่นลาไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อที่เราได้เจอกันใหม่ในเมนูต่อไปอีกค่ะ ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ